เอาละครับวันนี้พีพีอัปเดตซูเปอร์ประจำสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างน,นี่ครับผมตอนนี้นะครับในครั้งก็จะมีของกเก่าๆแหละที่เคยลงครั้งแสงนะครับเอามาเป็นกล่องกาชาเป็นกล่องแพ็คกล่องสุ่มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีซีรีส์อันนี้อะไรนะเรสตาร์ดีลักใช่ไหมอ่าซองสวยเหมือนกันนะเนี่ยทองสวยดีนะครับก็จะเป็นซีรีส์เดียวกับไอ ไอซองควงเลสตาร์เบสิกอะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าในขังมีอะไรบ้างนะครับของข้างในขางก็มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีกล่องส่มคาร์บิดทาวรแล้วก็ทีเจ็ดทาวรยังอยู่นะครับอ่ายังอยู่นะยังไม่ออกไปนะอ่าเดี๋ยวไปดูในเว็บกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่านี่ครับอันนี้ร้านค้าบนเว็บพรีเมียมช็อปนะครับก็อย่างที่คุณดูเห็นเลยนะครับ จะเป็นอีซีรีส์หนึ่งนะครับนี่อ่ะมีอันไหนว้าวไหมเห็นอันไหนว้าวก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมด้วยนะครับอืมอ่ะก็ประมาณนี้เนาะหมดยังนี่ยโอเคยังไม่หมดโอเคหมดแล้วครับ <c oughs> ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้จากการอัปเดตวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เอาเปืนลงคลังแสงอย่างเดียวนะครับก็จะมีนะครับรู้หรือไม่คลิกขวาซูมได้เยอะขึ้น กว่าเก่านะครับอย่างที่เขาบอกไปนะครับแล้วก็มีอัปเกรด UI สปอร์ตโหมนะครับโฉมใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการอัปเดตครั้งนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมอย่างที่เขาบอกก็เลยครับผมก็นะครับภาพรวมของการอัปเดตนะครับเพิ่มการเล็งแบบคงที่การซูมเข้าของมุมกล้องนะครับ FOV นะครับบนอาวุธที่ไม่มีฟังก์ชันสโคปหรือฟังก์ชันใดๆก็ตามเมื่อคลิกขวานะครับแบบที่ไม่ได้ใช้งานการเล็งแบบคงที่นะครับอัเนียอย่างที่คุณดูเห็นก็คือแบบว่า ไม่ได้เล็งอ่ะอ่ะไม่ได้เล็งมันก็จะเป็นปกติเนาะอันนี้เขาถือ K2 นะครับไม่ใช่ K1 นะครับในภาพ K2 นะครับแบบที่ใช้งานการเล็งแบบคงที่ครับนี่อย่างที่ก็ดูเห็นเลยนะครับ K2 เล็งได้ครับ K2 ซูมได้ครับปกติ K2 ซูมไม่ได้นะครับอันนั้นมัน K1 นะครับที่ซูมได้แต่ K2 ซูมได้ครับนี่ครับเขาก็มีตาราง นะครับบอกเลยนะครับว่าปืนไหนเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับอ่ะไอ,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 อช่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะไอ,อช่องแรกก็ในเกมเรียกว่าอะไรนะไรเฟิลจูโจมเนาะฟาร์มา G2 K2 s เคทูส c าเนะครับวอเตอร์กันสองสนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาครับปืนกลเบานะครับเ m g เนาะปืนกลเบาในเกมในเกมจะเรียกว่าปืนกลเบานะอ่าก็คือปรับแค่ K1 ครับ มีแค่เควันน่จะถูกปรับนะครับเนี่ยตารางก็ตามนี้เลยเนี่ยอย่างที่คุณดูเห็นนะครับผมก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับลายชื่อเขามีบอกไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยอืมดูเหมือนว่าลูกซองกับพวกปืนพกเนี่ยเหมือนว่าจะปรับไปเยอะเลยนะเนี่ยอืมไอตรงลูกซองเนี่ยมันมีลายชื่อหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกแปลกตามากนะครับปืนลูกซองปืนตัวนี้อันนี้ผมหาไม่เจอเองหรือเปล่ามาดูนะให้คนดูช่วยคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับเนี่ยไอเอ็มยี่สิบหกเอลเอสเนี่ยตัวเนี้ย คนดูช่วยคอมเมนต์บอกผมทีว่ามันคือปืนไหนมันยังไม่เข้าเกมมันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยใช่ไหมหรือว่ามันเข้าแล้วแต่ผมหาไม่เจอเองก็ช่วยบอกผมทีนะครับเพราะว่าผมค้นหาในเกมใน Google ก็หาไม่เจอต่อมาครับผมอัปเกรด UI e s p o r t Mo หมดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนะี่ยเขาก็อัปเกรดให้ดีขึ้นนะครับไอตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เนี่ยก็เข้ามาดูเข้ามาอ่านรายละเอียดได้นะครับแต่ว่าผมก็จะย่อๆให้ละกันนะครับว่าเขามีการอัปเกรดนะครับในโหมดของ อีสปอร์ตให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่าแต่ก็นะผมไปดูดูมาก็ด่าระเบิดธรรมดาก็อาจะเปียดด้วยหลือมั้งเดี๋ยวยังไงก็รอดูผมเล่นอีกทีนึงละกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับนี่คือภาพก่อนการอัปเกรด UI นะครับไอตรงนี้แหละเป็นแผนที่ขนาดย่อน,นะครับอย่างที่ก็ดูเห็นเลยนะครับตัวเราจะเป็นจุดสีเขียวใช่ไหมอันนี้ผมจาไม่ได้นะครับอ่าตัวเพื่อจะเป็นจุดสีขาวอ่ะเราเลื่อนลงมาครับเห็นไหมในกรอบสีแดงครับ ตัวเราก็ถูกเปลี่ยนเป็นเลข1เลข2แล้วนะครับผมอ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับในเกมนะครับ K2 นะครับเขาก็ได้เพิ่มมาแล้วนะเนี่ยกดดูรายละเอียดเนี่ยเห็นไหมใช้กล้องซูมอัตราความแม่นยําเพิ่มขึ้นแรงดีดลดลงความเร็วเคลื่อนที่ลดลงอ่านี่แหละเขาก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับมีปืออะไรบ้างเนี่ยที่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย K5 ก็เพิ่มใช่ไหมเอ้ย K5 ผมเห็นนะว,ว่าเพิ่มอะ นีเน่เดี๋ยวลองทดสอบนะครับเดี๋ยวลองทดสอบให้คนดูได้ดูกันนะครับผมจะไม่ได้ทุกปืนนะคลิปเนี้ยผมจะเล่นเอาเท่าที่ผมอยากเล่นแล้วกันเพราะมันก็หลายปืนนะเนาะเนี่ยค,คลิกขวา K2 เล็งได้โอโ้ตอนนึ้นนะเล่นเปลี่ยนชายาแล้วมั้งเนี่ยปืนอย่างลั่นเลยดูดิอันนี้ใส่ชายาชายาลั่นมานะเออผมใส่ชายาลั่นมานะคุณเ,นะเป็นลั่นจังวะ นี่เคไฟลเลงได้น่ครับโหเล็งได้ยี่เนี่ยผมบอกเลยนักแม่นหัวเพียบแน่นอนนะครับคนดูมีความห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมได้นะครับซึ่งผมก็ผมมองว่ามันดีไหมก็แล้วแต่คุชมอง์สำหรับผมก็ก็โอเคนะก็โอเคอัปเกรดก็ดีไม่อัปเกรดก็ดีนะครับนี่ยใส่รันสีจริงๆด้วยนะครับผมไม่ใส่นะรันสี่มันล่านเกินไปนะผมเล่นไม่ได้นะครับผมเล่นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเล่นคขำๆแล้วกันนะครับในคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเล่นแะ่แฮมเมอร์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวจัดไอเทมอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราตัดเข้าไปในเกมันเลยนะครับผมไปครับอันนี้เนี่ยเทียบให้ดูนะครับว่าระหว่าง K1 ตัวเดิมๆที่มันเคยเลงไม่ได้เนี่ยนะครับตอนนี้มันเล็งได้ครับกับ K1 ที่มันต้องซื้อด้วยพอยต์นะครับในครั้งแสงแบบเล็งได้ครับก่อนหน้านี้ผมได้ลองเล่นแล้วนะครับบอกเลยว่ามันคือการบัฟดีๆนี่แหละนะครับก็คือเพิ่มการเลงได้เนาะ เวลาเล็งได้มันก็แบบเพิ่มความแม่นยําขึ้นยิงง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ถูกไหมมันก็อาจจะไม่ได้บัฟแบบเวอร์วังอลังการเหมือนพวกปืนซีรีส์เลคามเนาะที่อัพสเตตให้มันดีขึ้นแต่ประมาณนี้แต่ผมเสียดมากมากเลยนะครับฉากที่คุณดูเห็นอยู่ตอนนี้จริงๆเนี่ยผมอัดเล่นปกตินี่แหละแต่ว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยพอผมเปิดดูเนี่ยคือคลิปมันกระตุกในช่วงตอนยิงครับผมก็เลยไม่สามารถนําให้คุณดูได้ดูได้นะครับก็คือบางซีนอะมันกระตุกแต่บางซีนมันไม่กระตุกนะครับแต่ซีนที่มันกระตุก ผมก็อัดใหม่แล้วไปที่เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูฉากที่ผมอัดใหม่ต่อจากนี้กันครับไปครับอัดใหม่เลยนะครับไม่เป็นไรเล่นใหม่ก็ได้นะครับเคทูเล่นได้นะครับซึ่งจากที่ผมเล่นมาเนะี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ก็เจ๋งดีอะ่ะมันเหมือนเป็นเป็นการบัฟทางอ้อมอ่ะมันไม่เช่ว่าบัฟทางอ้อมมันก็บัฟเลยนั่นแหละไม่มีทางอ้อมเลยหรอกนะครับ แต่ถ้ายิงแตกระยะนี่แตกเลยมันก็เล่นง่ายขึ้นยิงง่ายขึ้นอะ่ะคนดูผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนี่ยเพราะไอคลิปก่อนนี้นผมอธิบายแล้วก็พูดไปหมดแล้วต้องอัดใหม่เลยก็เล่นำขำไปแล้วกันนะอื อยู่ไหนไอ้คนเนี้ยอ่าเรียบร้อยครับเฮ้ย K2 เล็งได้นะจ๊ะไอ้เฮ้ยหลุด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 ไปดูดวงนับหลุดไปดูดวงแล้ว เฮ้ยเอยเอย,ยาปั๊มไม่ค่อยติดนะครับแผ่นนี้เดี๋ยวดูดิเ,ดเห็นไหมกว่าจะปั๊มติดเออมันปั๊มไม่ค่อยติดนะครับเหมือนว่ามันจะเป็นบั็กหรือไม่รู้ว่าทางเกมขอแก้หรือยังไงนะครับแต่มันปั๊มไม่ค่อยติดจริงๆครับเนี่ย K2 ผมว่าเจ๋งมาล่ะเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับเฮ้ยห้องนี้เปิดลูกซองด้วยหรอโอ้ดีน้องสายต้องเจอแจ็คแฮมเมอร์ซูมแล้วมั้งเนะี่ย อ่งต้าต้องเจอแจ็คแฮมเมอร์สูงแล้วมั้งอย่างงี้โดนนะเมื่อกี้โดนนะโอ้เล่นใหม่ก็ยังลั่นบอกเลยเฮ้ยโดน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 โอ้หถอยไปแล้วละ่ะก็สุดจะหมดนะครับตอนนี้เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ต้องระวังให้ดีนะครับเขยังอยู่นะเนี่ย ยังอยู่นะเนี่ยอ้าวแล้วไม้เหลือก็แค่เนี้ยต้องไปแล้วแหละคนดูโคตรปั่นเลยเทเคทูไปเล่นข้างหน,น้าข้างหน้าโอ้โหอันนี้ยังไม่โดนหัวครับแต่ว่าขออนุญาตเล่นจะแฮมเมอร์หน่อยละกนันนะครับขออนุญาตเล่นจะแฮมเมอร์หน่อยละกัน แจเมอร์แม่เอาใหม่ละกันนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนให้เพื่อนดันไปก่อนละกันมันต้องยิงใกล้ๆด้วยนะครับแจ็คแมอร์สวยเพื่อน,ข,อนข้าศึกก็จะหมดเลยนี่แหละแจ็คแม่มันต้อง,งยิงใกล้ๆ เนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนอะผมรู้สึกว่ามันแบบ <c oughs> ดูกว่าจะปัม๊ม What จเจม่์กูหลายนะจจงหวันเมื่อกี้ เฮ้ยมาให้เพื่อนโอ้โหบเลยนี่ตั <c oughs> ว่าเพื่อนน่าจะเก็บบทแหละนะครับยังไงแล้วคงได้เล่นในตาต่อไปนะครับ <c oughs> เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูไหวเรียบร้อย <c oughs> เฮ้ยผมคิดผิดคิดถูกเหรที่วางระเบิดเพื่อนอาจจะไม่ได้อยากให้เราวางระเบิดก็ได้นะครับเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับแต่แจ็คแฮมเมอร์ผมยิงเมื่อกี้ระยะใกล้ไม่ค่อยตุยก็งอเลยครับเนื้อขอเททูมาแซบในเลียนร้องหน่อยสิโอ้มาถึงหน้าดึกแล้ว เรียบร้อยโอ้ยแต่ก็อย่าไปหาวัดเลยนะครับแจ็คแฮมเมอมาเหัวเถอนะเนี่ยแจ็คแฮมเมอร์เล็งหน้ามันก็ปแปลกๆนะพูดถึงอะโอ้โหใจ็แ,จแฮมเมอร์มันต้องใกล้ๆอ่ะมันต้องยิงใกล้ๆอ่ะเนาะผมว่าโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแเมเมอร์กูเช็ดเป็ดเร็วๆเ้กระสุนหมดแเมเมอร์เนี่ยเอาจริงปัจจุบันต้องแพ้ไซก้าร์จริงป่ะไม่ไซก้านี่ปาดได้แล้วไม่ไซก้านี่จบไปแล้วหนึ่ง ตัวสองตัวแล้วนะมนเมก้โอ้โห รัวมากก็ไม่ดีก็สุดมันน้อยงงเลยามเกีงงเลยนะยิงไม่ล่วงอรองงเลยนะ

เดียรู้เลยครับดูมาครับเจ๋เดชอดอยู่นู้นครับต้องมีมกันหน่อยเพราะว่านะปืนเรามันมันเล่นยากเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยอย่าพูดนะเออคอยชื่นใจหน่ารู้ว่าจะยิงไม่โดนแล้วล่ะนี่เดชจอดอยู่นู้ ถ้าเซตฉายามานี่ผมน่าจะเล่นง่ายกว่านี้เนาะแต่เนี่ยไม่ได้เซตมาไงแต่ฉายางูงปลาปลาสุดๆโอ้โหเรียบร้อยกระสดหมดเลยเฮ้ยสองคิวเพื่อนเออเรียบร้อยเกมจบก่อนแล้วเพื่อนโดนลูดครับเพื่อนโดนลูด ฮ่า <peach> โอ้ยตายตายตายเฮ้ย,ย,ย,ยชอบเคทูมากกว่าแต่ผมชอบเคทูมากกว่าเคทูมันเลงได้จริง <ś c oughs> โอเคครับมิชชั่นเฟอ้อาเปลี่ยนเป็นปสีแจงจัดไปลุยกันต่อครับลุยกันต่อติดใจเคทูเลงได้ครับ okay, s <S ปั่นเดียวจริงๆ โผล่มาแน่นอนเลยตรงนี้ใกล้ๆหน่อยก็ดีกว่านะครับติดใจเหลือเกินเคทูเลงได้เนะี่ยติดใจเหลือเกินตอนเนี้ย <Head shot. S 1> ขอโทษเพื่อนที่เราช่วยช้า ไ้่ยท่านเอ๋ออ้าเรียบร้อยเอาอยู่นี่เอาเพิ่งมาหรอไม่แก่หรือไงเออมันงงโหเคทูนี่มันยอดจริงชอบชอบเคทูเลงได้เห็นใจเนี่ยใช้อะไรไม่เสียงไม่มีดันอเลย ปลาเลยไปก่อนดีกว่าครับเพื่อความตัวสวยครับอุ้ยโอ้ห้าเราอยู่ทีมเราเขาก็เล่นเคทูเหมือนกันคนดูเห็นไหมเราทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาติดใจเคทูเล็งได้ครับนี่ไงบ้าละออกแล้วติดใจเคทูเล็งได้เฮ้ยสุนสุนสุนเฮ้ยเฮ้ย ทำไมทำอย่างงี้อ่ะโอ้โหโดนเหล่าคนระับแฉกเดียวเลยอนะ่ะโอ้โหอะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยอย่างน้อยผมมีเพื่อนเล่นด้วยต่อไปต้องมีแล้วเคทูย้อมสีกระสุนเยอะ45นัดอะไรกว่าไปมาจัดมาเองอนาคตอ่ะต้องมีแล้ว เว้นยี่หดแต่อวะโอ้โหเฮ้ยของจริงใช่ไหมฮึของจริงใช่ไหมตัวเมื่อกี้ตัวที่เหลาผมอ่ะโอ้โหสวิตดีจัดอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดเกินไปอย่างเงี้ยเกินไปโอเควันมาเล่นบ้าลดีกว่าเคบันเลงได้นะไอ้ยเอคบอลตัวเดิมๆอ่ะ ที่มันเล็งไม่ได้อ่ะเออยบอเลยแค่ไม่ชอบแต่ผมชอบ <c oughs> โอหชอบผ้าดาวกว่านี่ว่าเขาก็เล่นเหมือนกันเว้ย มาแล้วข้างหน้าเจอทีเจ็ดก็แพ้ปะผมจริงนะโอ้ออแล้วผมเปลี่ยนเควันมาถ้าเราตีเราก็เควันพอดีเลยขอร้อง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 ,อ,อ,งอย่าปั้นนานเร็วเพื่อนวานอยู่เมื่อกี้ เอออย่าปั๊มนานมีปะข้างบนเหรอได้เหรอไม่ยิงเล่นนะโอ้โหเจออาเก็บเสียงเข้าไปครับยิงแบบกดเลยฮะก็คือ,คอโผลมาต้องแตกแนะ่นอน ผมบอกตรงๆเลยว่าโอกาสที่ชนะมาช่างลิปหลี่เือเกินนะครับลิปหลี่เือเกินนะเล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันนะครับทุกคนดันมาแน่นอนตรงเนี้ยอุ้ยเพื่อนกูแตกแล้วกูจะอยู่ทำไม โอเอเข้าหัวด้วยบอกเลยว่าเกเันเกทูของผมต้องเจอฉายคนต้องกลับมาเล่นกันเยอะๆนะครับพูดเลยว่าต้องกลับมาเล่นกันเยอะๆทำ <c oughs> มาสกิด เดียวเดียวโดนโอุย้ยไม่หัวได้อย่างไรอโอ้บาลีเฮ้ยสุดจัดสามต่อทีมเราขอบคุณที่เป็นเดอะแบกให้นะครับดูเดี๋ยวดู อาอแล้วครับหนึ่งหนึ่งจังหวะนี้จะรอดหรือไม่รอดหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคอม has been planted เอาเฮ้ยเอาว่ะเรือแบวสุดๆครับ เอ็มวีพีเลยเอามาเล่นอาเก็บเสียงด้วยนะโหโหจริงนะฮะส่วนผมเควัตแคทูนี่อบอกตกว่าทรมานมากเลย <c oughs> เฮ้ยมันเล่นได้นะเว้ยแต่ว่าทานี้ผมเล่นไม่ออกอ่ะผมรู้สึกว่าผมเล่นแปลกๆอ่ะแต่จริงๆมันเล่นได้นะไอคลิปที่ผมอัดไว้แล้วแบบมันเอาไม่คนดูดูไม่ได้อะเออมันเล่นได้นะวเว้ยแต่ว่า จริงรอบนี้เหมือนตัวเองเล่นไม่ค่อยออกอะนะครับมาเดี๋ยวจะลองเล่นแบบว่าไอ้นี่ดูนะครับปืนพกเล็งได้นะครับดูดีว่าผมจะยิงโดนบ้างหรือเปล่านะเพราะว่าอันนี้ผมมาเซิร์ฟเวอร์ายลหัสนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ระดับสูงเนะี่ยไม่ค่อยไอ้นี่เลยเขาไม่ค่อยเปิดปืนพกเล่นกันเลยอะ่ะจะตกใจเลยถูเอ้ยนี่เดี๋ยวรู้เลยอะ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับหนักกว่าเดิมอีกกูรอบนี้นี่อะ ยิงน <mm ี่นะกูชอบเลยแต่ทำผมโลกดีครับจะทำผมโลกดีครับดีครับหัวแค่เป็นระบายรวมอ๋อต้นการุ๊งสองขัวนี่เองเอ้ยมันดีขึ้นเยอะเลยรู้ป่ะมันมันมันเล่นง่ายอะ โอ้นาเด้งโอ้นาเด้งคุณดูเห็นปะโอ้โหนี่นาเด้งเหรอเฮ้ยยิงโดนนะเว้ยยิงโดนดีด้วยแต่นาเด้งว่ะสงสัยปืนนี้มันไม่น่าจะตอบโจทย์ในการที่ผมจะเอามายิงหัวเล่นๆนะคุณดูได้ดูกันนะครับอ่าไหนสี่พายท่นนี่เล็งป่ะเล็งได้ป่ะเออสี่พายท่นเล็งได้เอาเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าคือมันเล็งได้หลายปืนแหละปืนพกอะ่ะขอเล่นเป็นปืนที่อยากเล่นหน่อยละกันนะครับ ปัม๊มยาไม่ค่อยติดเนี่ยนาเบื่อเลยเกินโอ้โหเฮ้ย <Head shot. S 1> นี่ไงเฮจอดอยู่โน้นนะฮะขอบุณที่เอฟซีครับผลไม้รวมตาเล่นอยู่ดิตาเล่นอยู่ดิน,นึกว่าโดนเหล่าจะเจกนายนะคิดขวาเนะี่ยบอกตรงๆเลยนะว่าผมไม่ชินเว้ย จริงๆผมไม่ชินแต่ไกลๆได้อยู่แล้วมันไกลๆอ่ะเพราะปกติทีนายผมจะเล่นอย่างนี้เลยไม่เข้าสโคปเลยโอ้อันนี้ไม่ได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 ้ดอโอเคคข้าวๆคนดูผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรละนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเพราะว่ามันก็หลกัหลกๆมันก็ประมาณนแหละมันก็คือเพิ่มการแบบว่าเล็งได้ของปืนที่มันไม่เคยที่จะเล็งได้เลยนะครับอย่าง K2 อย่าง K5 อย่างปืนพกเท h กไนก็อกอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ผมก็มองว่ามันถือว่าบัฟปืนขึ้นนะผมมองว่ามันบัฟปืนขึ้นนะครับแต่ไม่ได้บัฟเวอร์วางอะไรขนาดนะั้นนะผมคิดว่านะ อคิดว่าผมก็าโดเต๋ากห้องผมว่าผมพอก่อนดีกว่านะครับโอเค,คผมก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ว่าผมเจกันจ้า สิงเพื่อนกูลวกเอาเอาเอ้าเอาอาเอา <c oughs> โอ้โห,ห้เราก็เกือบไม่รอด